ในวิดีโอคลิปนี้นะครับจะพูดถึง K-map 3 ตัวแปรนะครับ แต่ก่อนที่จะพูดถึง 3 ตัวแปรนะครับ ก็ขอทวนนิดนึงครับ ทวนเรื่องของ 2 ตัวแปรก่อนนะครับ ก็ 2 ตัวแปรนะครับ A กับ B นะครับ นะ แล้วก็ค่า y นะครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็น1นี่นะครับ เราก็จะเอาสมมุตินะครับ ถ้าตรงนี้เป็น1เราก็จะเอา a bar นะครับกับ b bar เนี่ยไปใส่นะครับ ถ้าช่องนี้เป็น1เราก็จะเอา a กับ b เนี่ยไปใส่ใน เป็นคำตอบของ y นะครับ ว่า y เท่ากับ a and b นะถ้าตรงนี้เป็น1นะครับ แล้วก็ในช่องนี้ก็คือนะ a bar กับ b นะครับ อันนี้ก็เป็น a กับ b bar นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดผมบอกว่า ตรงนี้นะครับเป็น1นะครับ ตรงนี้ก็เป็น1นะครับ เราก็จะเขียนว่า y นะครับเท่ากับตัวแรกนะครับก็คือ a กับ b bar นะครับ or กับ ab นะครับ ซึ่งนะครับถ้าตามทฤษฎี adjacency ปุ๊บนะเราก็ดูว่า b กับ b bar ต่างกันใช่ไหมครับ ตัด b ทิ้งครับเหลือแค่ a เฉยๆนะครับ แต่ถ้าเราดูในแง่ของ K-map ใช่ไหมเราก็ดูง่ายถูกไหมแล้วก็วงไปเลยครับปุ๊บนะครับ ติดกันปุ๊บวงไปเลยนะครับ วงปุ๊บนะฮะ b หักล้างกันนะครับ b เป็นทั้ง0และ1ได้หักล้างกันไปเลยนะครับ เหลือแค่ a เฉยๆนะ a ตัวนี้เป็น1ด้วย เพราะฉะนั้นตอบว่า a ธรรมดานะครับ วงนี้ได้ a นะครับ อันนี้คือ 2 ตัวแปรนะครับคราวนี้มาดู 3 ตัวแปรบ้างนะครับ K-map 3 ตัวแปรนะครับ ก็จะมีนะครับ a b นะครับ แล้วก็ c นะครับ ก็จะมีอยู่ 8 ช่องถูกไหมครับ ที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ ข้างในแต่ละช่องคือค่า y นะครับ c ก็มีค่าเป็น 0 กับ 1 นะครับ ส่วน ab นะก็เขียนเป็นอย่างนี้ครับ 0 0 นะ 0 1 นะครับ แล้วก็ 1 1 แล้วก็ 1 0 ตรงนี้นิดนึงครับ คือปกติเนี่ยเราจะเขียนว่า 0 0 0 1 แล้วก็ 1 0 ถูกไหมตรงนี้ปกติต้องกลายเป็น 1 0 นะ แต่ว่าเราไม่เขียนแบบนี้เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าต้องการให้ ช่องที่ติดกันอย่างนี้นะครับ มันต่างแค่บิตเดียวนะครับ ต่างกันแค่ สมมติอย่างเงี้ยดูอย่างเงี้ยครับ สองนี้ติดกันปุ๊บ ถามว่าอะไรต่างกันบ้างนะครับ ก็คือ A ครับ A ต่างกันคือ A เป็นตรงนี้เป็น0 A ตรงนี้เป็น1นะครับ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดตรงนี้นะครับ ก็ต่างแค่ตัวแปรเดียวถูกไหมก็คืออะไรครับ ตัวแปร b ถูกไหมครับ ตรงนี้คือช่องนี้ b เป็น1 ช่องนี้ b เป็น0 นี้เป็นต้นนะครับ คือที่เราเขียนเลขแบบนี้เพราะว่าเพื่อจะให้ทุกช่องเนี่ยที่ติดกันเนี่ยนะครับ มีตัวแปรที่ต่างกัน1ตัวเท่านั้นนะครับ ถ้าเราเขียนแบบเป็น1 0ตรงนี้มันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ครับก็เขียนแบบเมื่อกี้ครับนะสมมุติว่าตรงนี้นะครับ เป็น1นะครับ เราก็จะเอานี้ใส่เข้าไปครับใส่เอา A นะ B C ใส่เข้าไป ถูกไหมเช่นบอก ตรงนี้นะครับช่องนี้เกิดเป็น1ขึ้นมานะครับ ก็ตอบว่า y เนี่ยเท่ากับอะไรครับ a b c นะครับ ต่อนะครับ สมมุติว่าช่องนี้บ้างล่ะนะช่องนี้ เป็น1บ้างนะครับ ก็เอาไป OR ครับ OR กับอะไรครับ OR กับตรงนี้ครับ a เป็น a bar นะครับ a เป็น0ถูกไหม b เป็น0กับ b bar เหมือนกัน c 0กับ c bar นะครับ มันก็ OR กับตรงนี้ครับนะ a bar นะ b bar c bar นะครับ นี่ครับ นั้นแต่ละช่องนะก็จะมีตัว เหมือนกับเป็น เทอมนะกำกับไว้นะครับว่าช่องนี้นะฮะเทอมคืออะไรนะฮะ อันนี้ก็เป็นเทอมของแต่ละอันนะครับนะครับเป็นเทอมของแต่ละอัน นะครับอันนี้ก็เป็น A B C bar นะครับ A B bar C bar นะครับ A B bar C เป็นต้นนะครับ ถ้าเขียนอย่างนี้ครับถ้าเกิดว่ามี1 2ช่องนะที่เหลือเป็น0หมดนะครับอันนี้ simplify ไม่ได้แล้วต้องตอบแค่นี้นะครับ แต่สมมุติว่านะครับ มี1เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ คือ ตรงนี้แล้วกันนะครับ นะเราก็จะเขียนเพิ่มเข้าไปครับตรงนี้ว่านี้ o เท่ากับ a bar นะ b c นะครับ นะ ซึ่งนะติดกันถูกไหมฮะ อันนี้ติดกันแล้วก็บอกว่าวงนะเพื่อ ต้องการตัดตัวแปรเป็นตัวทิ้งไปนะถามว่าตัดอะไรได้บ้างนะก็ดูเลยครับ B C นะเหมือนกันถูกไหมแต่ A ตรงนี้เป็น A bar นี้เป็น A ธรรมดานะครับ ตัด A ทิ้งได้ครับสรุปว่า2อันนี้นะครับนะ เหลือแค่ B กับ C เฉยๆนะครับยุบรวมกันได้เลย นะครับ ต่อนะครับ สมมติอีกทีครับว่าถ้าเกิดตรงนี้นะฮะช่องนี้เป็น1นะถามว่าตัดได้ไหมถ้าเราดูในรูปนี้ก็เหมือนกับว่า มันก็ตัดไม่ได้เพราะว่า มันไม่ติดกับใครถูกไหมครับถ้าเขียนในรูปนี้ถูกไหมครับนะแต่ถ้าเรามองดีๆนะครับจะเห็นว่า ช่องบนเนี่ยนะครับ ตัวนี้ นะครับกับช่องตรงนี้นะครับ ตัวแปรต่างกัน1ตัวถูกไหมก็คืออะไรฮะ A นี่ A bar นะครับตรงนี้ A bar ส่วนตรงนี้เป็น A ธรรมดานะครับ แปลว่าเราสามารถที่จะวงอย่างนี้ได้ครับคือมันติดกันอยู่นะก็คือ มันต่างแค่ตัวแปรตัวเดียวนะคือ A นะครับ เพราะอันนี้ simplify ปุ๊บเนี่ยครับอันนี้จะเหลืออะไรฮะเหลือ b bar นะครับ กับ c bar เพราะว่า a ตัดทิ้งถูกไหมครับนะ อันนี้จะเหลือแค่ b กับ c เฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีเรื่องของ ตัวแปรสัก3ตัวแปรเนี่ยเราก็อาจจะเห็นว่าเริ่มอาจจะดูยากขึ้นนิดนึงเพราะมันต้องวงในลักษณะที่ว่า วงแบบเหมือนกับ คือตรงนี้ถ้าเราดู K-map นะครับเวลาวาดเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันคล้ายๆกับ เป็นรูปนี้เหมือนกับเป็น มันโค้งหากันนะครับ มันเป็น แผ่นที่มันโค้งงอหากันได้นะครับ เป็นแผ่นที่มันโค้งนะครับ ขึ้นมาหากันนะมาชนกันนะครับ อย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นตัวขอบบนเนี่ยนะครับที่ผมเขียนเป็นขอบนี้นะฮะสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ขอบบนนะฮะกับขอบ ด้านล่างเนี่ยนะครับที่ผมเขียนที่สีส้มสีส้มนี่นะครับนะ ตรงนี้ครับ มันติดกันอยู่นะครับ เพราะถ้าเกิดว่ามันมีเลขตรงนี้สมมติว่าอย่างในเคสเมื่อกี้ถูกไหมครับ มันมีเลข1นะครับอยู่2ตัวเนี่ยตรงนี้1ตรงนี้นะครับอันหนึ่งกับ1ตรงนี้อันหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะวงนะครับ วงได้นะครับคือมันติดกันอยู่นะครับแต่ว่าในรูปนี้มองไม่เห็นแต่ว่าความเป็นจริงคือเหมือนแผ่นเนี้ย มันโค้งหากันอยู่นะครับในรูปนี้ นะครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับการ simplify นะครับตัว วงจรโดยใช้ K-map นะครับ ก็ให้ตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับนะ ตามตัวแปรนะครับ0 0นะ0 1 1 1 1 0นะต้องดูนี้นะครับตอนนี้เขียน1 1นะครับ0 1นะครับ ก็ ถ้าผมใส่1ไปนะครับ4ตัวเลยนะครับ ผมสามารถที่จะวงอย่างนี้ได้ครับ บอกว่าอันนี้นะครับ ตรงนี้ ถ้าเกิดมอง2คอลัมน์นี้นะครับตัว C หักล้างกันถูกไหม นะครับถ้ามอง2แถวนี้ ตัว A หักล้างกันนะครับอันนี้เหลือแค่ B เฉยๆนะครับ คือการวงนะนี่นะครับการวงเนี่ยใน K-map นะครับ วง1ช่องได้ นะที่ติดกันนะ2ช่องก็ได้นะที่ติดกันนะครับ4ช่องได้นะ8อะไรเงี้ย16อะไรเงี้ยนะถ้าเกิดมีแผ่นที่ใหญ่ขึ้นนะครับนะ นี่คือสิ่งที่เราวงได้นะจะวงเป็น3ไม่ได้เพราะว่าเนี่ย3ช่องนะ วงหากันเงี้ยไม่ได้นะครับแต่นี่4ช่องได้อยู่นะครับ ก็ simplify ไปนะครับ C ตัดกัน A ตัดกันเหลือ B เฉย นะครับ ถ้าเกิดนี้แหละครับบอกว่ามี1นะครับ แล้วก็1 1 1นี้นะครับ เป็นไงครับ เราก็วงนี้ครับ ถ้าวงนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับสังเกตว่าคู่นี้ก่อนแล้วกันนะคู่นี้ B ตัดกันถูกไหมครับเหลือ A นะครับคู่นี้อะไรครับ B ตัดกันเหลือ A เฉยแต่นี่ A bar นะถูกไหมครับเพราะ A bar กับ A ก็ตัดกันอีกถูกไหมฮะเหลือแค่ C นะวงนี้ก็ได้แค่ C นะครับ เพราะว่า A กับ B มันตัดกันหมดเลยนะครับเหลือ C เฉยๆนะครับ แล้วถ้าเราจะเอา A ล่ะบอกว่าจะวงไงให้ได้ A ตัวเดียวนะครับเราเขียนใหม่นะครับ บอกว่าเรามี A B นะครับ แล้วก็0 0 0 1นะ1 0เอ๊ะ1 1 1 0นะแล้วก็ C เป็นตัวนี้ นะครับ เราจะวงให้เหลือ A ตัวเดียวนะครับเราต้องให้ B กับ C เนี่ยมันหักล้างกันให้หมดถูกไหมครับนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นรูปนี้ครับ นะครับ แล้วเราก็บอกว่าอันเนี้ยวงปุ๊บนะครับ ได้ให้ A 1ตัวนะเพราะว่าอะไรครับ เห็นไหมตรงนี้ C หักล้างกันแน่ๆถูกไหมครับเพราะ C เป็น0และ1ในทั้งคู่นะครับ แล้วก็เป็นไงครับตัว B เป็นไงครับสองแถวนี้ก็ B ต่างกันถูกไหมครับเพราะ B ก็ตัดทิ้งได้นะครับ เหลือ A ตัวเดียวนะตอบ A นะครับ นะครับตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ0001นะ1011เขียนผิดนะครับ1110นะครับอันนี้ก็ A B C นะ01นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะนะครับ แล้วก็1ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ถามว่า y เท่าไหร่ครับนะแล้วก็ดูครับ อันนี้ยกรวมกันนะครับอันนี้ได้เป็น C หายไปถูกไหมครับก็เหลือ A B กับ A bar กับ B นะครับ ส่วนวงนี้นะครับ นะ สังเกตว่า A ต่างกันถูกไหม A หายถูกไหมครับแล้วก็เหลือ B กับ C นะครับ ส่วนอันนี้นะครับไม่สามารถที่จะวงกับใครได้นะครับอันนี้ก็คืออะไรฮะ A B bar แล้วก็ C bar นะครับก็ตอบว่า y นะครับ เท่ากับ นะครับ A bar B นะฮะ O กับ ตัวนี้ O กับตัวนี้นะครับ